ชมคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมดูไปเรื่อยๆนะครับทักทายกันมาเรื่อยๆนะครับบ่าวต๋อยสาววันขึ้นเขาภูเหล็กไฟอยู่ตอนนี้นะครับผมออกภูเหล็กไฟหน้าขึ้นนะครับเพราะว่า ภูเหล็กไฟเนี่ย มันเป็นพื้นที่ที่สูงชันนะครับแล้วก็สวยสดงดงามมากนะครับเป็นเขาที่สมบูรณ์แบบนะครับ
มาเด้อกินข้าว
บ่าวต๋อยก็จะ
กับหมูต้มผักกาดดอง
ขึ้นไปแต่ละทีนะครับก็จะไป
อร่อย อากาศหนาวๆเย็นๆนะฮะ
หน้าผักหวานหน้าหน่อไม้อย่างนี้นะครับ
หมูต้มผักกาดดองนี่กำลัง
จะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ
สดชื่นนะฮะหน้า
ถ้าทางแถวนั้นนะครับ สวยสดงดงามมากนะครับพี่น้องถ้าว่างๆก็แวะขึ้นไปสาววันก็ได้นะครับผมจะเห็นอะไรดีมากมายหลายอย่างนะครับอยู่ช่วงนั้น
ลุงไปตัดไม้ไผ่ครับ ไปตัดที่ไหนครับ น่า ที่ หลัง บ้านใช่ไหมครับ ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยงามขนาดนี้ถ้าเสร็จจะขนาดไหนใช่ครับ
นะครับพี่ตาคุณแก้มครับส่งลูกการ์ตูน
คือช่างจ่อยทีมงานเก่งมากนะฮะ
ชูนิ้วมาให้นะครับ
ไม่ต้องห่วงครับผมคุณชีวิตดีๆเยอรมนีนะครับ
สู้ๆครับขอบคุณนะครับ ถึง
ช่างจ่อยนี่เก่งจริงๆนะ
เป็นช่องน้อยๆของบ่าวต๋อยแต่ก็
งานฝีมือ
รักนะครับถึงท่านจะอยู่คนเดียวบ่าวต๋อยก็จะพามาดูแบบนี้นะครับเอาภาพสวยๆมาให้ดูเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ทั้งทีมครับคือไม่ได้เจอช่างจ่อยนะ ทีมนะทีมที่ คนที่เขาทำที่ทำเกล็ดนะครับคือคนที่ทำเกล็ด เกล็ดที่เป็นองค์พญานาคคือเป็น
ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับที่แวะเข้ามานะครับ
เก่งนะสอง เก่งมากนะฮะ
ถึง3ท่าน1ท่านบ่าวต๋อยก็ยัง
การวาดลายเนาะ การปั้นปูนทีละแผ่นลงไป
ไลฟ์อยู่แบบนี้ตลอดนะครับผมเพราะว่าบ่าวต๋อยคิดถึง
แล้วก็
FC ทุกท่านนะครับ
วาดลายทีละเกล็ดปูนเกล็ดนะฮะวาดสดๆฮะปั้นเสร็จ
คิดฮอดแต่กอดบ่ได้เพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะครับอยู่แถว
สดลงมือเลย ทีแรกเราก็นึกว่าจะซื้อของสำเร็จมาแบบ
อังกฤษอย่างนี้เนี่ย หรือเนเธอร์แลนด์อย่างนี้เนี่ยบ่าวต๋อยก็ได้แต่ส่งใจไปให้นะครับ
ทาโบสถ์อะไรประมาณนั้นแต่ไม่ใช่นะ
ส่งมาม่ามาให้เลยนะครับผม
ซูมไปหาช่างหน่อยได้ไหมครับตรงหางอ๋อสักครู่นะครับสุดยอดเลย
มาม่า อย่างอื่นบ่าวต๋อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับบ่าวต๋อยชอบแต่ไวๆกับก๋วยเตี๋ยวนะครับผม อาจจะประมาณนั้นนะครับ ขอบคุณนะครับทุกเสียงทุกสายที่แวะมานะครับ รักบ่าวต๋อยน้อยๆแต่ให้รักนานๆนะครับแม่
ขออนุญาตผ่านกล้องบ่าวต่อย
สโลแกนเขานะครับผมสโลแกนเขา ก๋วยเตี๋ยวข้านะครับก๋วยเตี๋ยวบ่าวต๋อยชอบนะครับคนไทยแคนาดา
บังไหมบ่าวต่อย
ไม่บ้างครับผมมาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย ใกล้ๆด้วยกันเลยโอ้ย
บังครับ
มาพี่
มาดูช่างต่อยเอ้ย
ช่างจ่อยนะครับมาดูช่างจ่อย
มาดูช่างจ่อยวาดลายตรงส่วนหาง
มาดูนะครับช่างใหญ่นะครับใจสปอร์ตนะครับผม ช่างใหญ่ใจสปอร์ตมา ดูใกล้ๆกันครับ FC
ดูใกล้ๆเนาะดูใกล้ๆเนาะ
ดูใกล้ๆ FC ทุกท่านนะครับอยู่ด้วยกันนะครับ
ลายไหมฮะลายไหมฮะ
จะได้อบอุ่นนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ชัดหรือเปล่าครับ
คนไทยแคนาดาก๋วยเตี๋ยวนะบ่าวต๋อยก็ชอบอยู่ครับแต่มาม่
สวัสดีคุณชัยชนะเจริญภักดีนะครับเข้ามากดแล้วเด้อไปแล้วขอบพระคุ
มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งครับ
านะบ่าวต๋อยก็ชอบอยู่คนไทยแคนาดาแต่ว่า
ณครับคุณชัยชนะ ดูแป๊บๆดูนิดเดียวก็ได้ฮะ
ถ้ามาม่าอย่างอื่นนะบ่าวต๋อยจะไม่ค่อยชอบครับ
พี่ก็กดไลค์
ถ้ามาม่าจริงๆนะ
ขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณ
เรา
บ่าวต๋
ทุกไลค์ครับ
ก็มีใจน้อยๆเราก็ตั้งใจครับเป็นธรรมดา
อยชอบ เปิดมือถือดูใช้เครื่องคอมพิวเตอร์
สุดยอด
ทำงานครับ
โอ้
จริงๆ
บ่าวต๋อยโอ
มื้อนี้เท่าไหร่สิร้อน้เนาะ
ช่างจ่อยสุดยอดมาก
เนี่ย
บ่หนาว
ส่งนั้น
จังไดก็ได้แก้เสื้อแล้วนี่
ขอบคุณนะครับคุณไท
ช่างจ่อย
แวะมา
ยบ้านนอกอยุธยาครับผมขอบคุณมากครับมาชมใกล้ๆกันเห็นไหมครับ
ให้กำลังใจ มาต่อย กับพ่อแม่จ้า
คุณคนบ้านนอกหนีพี่เสือไปแล้วใช่ไหมครับ
โฆษณาเข้าหรือยังจ้ะ
<laughs>
ยังครับยัง
โอ้ยเห็นบ่าวต๋อยอยู่หนึ่งคนเขาก็เลยแวะมาช่วยนะครับผม
ไม่เข้าเลยครับชั่วโมงยังไม่ถึงนะครับ
เมื่อเช้าคุณคนบ้านนอกเข้ามาให้พี่เสือคนแรกเลยนะฮะตอนเช้า
ใช่เขาเป็นคนใจดี
ยังสร้างรายได้ไม่ได้เลย
เป็นคนใจดีดูทุกช่องนะฮะสนับสนุนช่องเล็กทุกช่อง
ครับ ครับใช่ใช่
คุณหนูนา
เลยนะ
เล็กเล็กเล็กนี่เขาแวะมาเรื่อยๆ
ฝากบอกมา ให้พ่อกับคุณแม่มาต่อย
คุณ
ขอบคุณ
ทาน
ชีวิตดีๆ
นะครับ
ก่อนเลยครับ
เยอรมนีบอกสุดยอดจริงๆครับ
ไอ้บ้านนอกครับ
เกรงใจ ให้ยังครับ
ช่างจ่อย
กลัวจะรอโอ้ก็เดินทางไปไกล
ดูไปเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ซื้อของที่บ้านผู้ใหญ่
ถ้ามือนิ่งกล้องจะปรับภาพเลยจ้ะ
ครับ แม่นบ่ครับต้องไหนจังไดก็ต้องทาครับทากินน้ำกันครับมันยังแซ่บครับ
อ๋อตอนนี้มันเบลอใช่ไหมฮะ
คนเคยกินน้ำกันเนาะ
เบอร์ครับเอาครับ
ตอนนี้พยายามนิ่งแล้วนะฮะ
กินก่อนมันก็บ่เป็นแล้วเนาะ
ชมกันไปเรื่อยๆนะครับผมหิวข้าวก็ไปทานข้าวก่อนนะครับแวะค่อยมาชมบ่าวต๋อยช่องน้อยๆเด้อพ่อแม่พี่
พ่อตามรุ่นพี่เลยถ่ายใกล้ๆกัน ครับผมนี่
ถอดเสื้อจ้ะ
น้อง
หลายอยู่ครับนี่หลายช่องอยู่
ครับผมสวัสดีครับผมบ่าวต๋อยกกอกครับผม
นี่บ่าวต้อยครับบ่าวต้อยครับนี่หลายช่อง
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วก็
หลายช่องครับหลายช่องครับ
นายโพธินะครับผม
FC มาอยู่ด้วยกันครับอบอุ่นไป
ถ่ายรูปเหรออ๋อแอดเสือถ่าย
อบอุ่นด้วยกันครับ
ดูด้วยกัน
รูปแจก FC
อบอุ่นเหมือนกัน
ใกล้ๆกันครับผม
หน่อย อย่าหน้าทุกมุมอ๋อ
ชมไปด้วยกันนะพี่น้อง
เดี๋ยวจะพยายามได้ฮะเดี๋ยววันนี้จะถ่าย เป็นภาพนิ่ง
วันนี้ก็
เปิดให้แล้ว
ทีทีละจุด
มาชม
ค่ะลูกครับผม
ทีละจุดแล้วทำเป็นคลิปนะฮะหรือไม่ก็ส่งให้ FC
ไปเรื่อยๆนะครับผม
สวยมากเลยนะครับผม อันนี้ขนาดยังไม่เสร็จนะครับ
เมื่อกี้พี่เสืออ่านผิดว่าเป็นถอด
สวยสด
ยังสวยมากเลย
เสื้อนะฮะ
งดงามนะครับ
นะครับผม
ใช้ลายกนกนะครับลายไทย
ไปแล้วนะฝนตกหนักมากอ้าวเหรอ้ฮะโอเคครับโชคดีครับ
โอ ยสวยสวยสวย
งามๆนะครับ
สวยงามมากเลยครับผม
ซ้ำนี่ก็งามแล้ว
ใหญ่มากเลยเนาะ
เอาละเอาละ
แม่นครับ
ก็อนาคตอาจจะทำเป็นเปิดลอดท้ององค์พญานาคใช่ไหม
เช้าวันนี้กาแฟขนมปังไข่ลวกแอปเปิ้ล
ไม่เห็นพี่โจ้กกอกเลยครับ
บีคอมเพล็กซ์วิตามินซีแบบนี้ทุกวันโอ้โหชีวิตดีงามนะฮะ
โอ้โจ้กกอกด้านหลังครับผม
พี่โก้กกอกด้านหลังครับมา
นี่นี่นี่
คุณพรเพชรชีวิตดีงามมาก
มัวแต่ทำ
นี่อยู่กับซาดานะครับ
เลยฮะ
นี่นะครับ
นี่ นี่
นะครับ
ครับนี่อยู่กับซาดานะครับ
<laughs> ครับผม
ตอนนี้ ยูทูบหลายช่องนะครับ
โดยสั่งปิ้งไก่ผู้ใหญ่บ้านไรเดอร์ของเรามาให้ที่หน้างานเลยครับ
ทุกท่านนะครับมาขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
เอาทักทายกันไปเรื่อยๆนะครับผมอยู่ที่นี่
ที่ย่าป่าที่ ขอให้
ก็ชมไปเรื่อยๆสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่ต่อย
ยาไข่สีทอง
พี่มานาครับผม
สวัสดีครับคุณปอปาลุงมานะครับโอเคครับผม
พี่มานาคนใจดีนะครับผมมาไกลนะครับจากปทุมธานีครับส่งใจมาถึงกกอกเลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
คุณปอปาลุงเอาไข่ลงรถค่ะ พี่ไปช่วยกดแล้วด้วยจ้า คุณมาคอย
ต้องทากันนะครับเด้อ
ครับคุณไซเนอร์บอกว่า
ทากันครับกินข้าวน้ำกันเงียบๆครับ
หลังบ้าน
2,043 ไลค์ขอบคุณเด้อสุ
ตัดมาใช้เยอะแล้วพอก่อนเดี๋ยวตายค่ะอ๋อ
ขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับ
ดูไปเรื่อยๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ภาพเป็นยังไงบ้างครับ
ขอบคุณนะครับ
เด้อครับ
เสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะครับ8 ท่านนะครับผมที่แวะเข้ามานะครับเหลือ 1ท่านบ่าวต๋อยก็จะขอ
ครับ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 ผม ครับนี่ครับไอ้เพื่อนเพื่อนยูทูบทุกคน
พาชมไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า
หัวใจเดียวกันหมดครับ
ว่าเบื่อกันนะครับ
รัก FC ทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ช่องใหญ่นะครับช่องใหญ่เปลี่ยนแอดใหม่นะจ๊ะ
ผมจะไล่มาราธอนนะครับ
ส่วนของปูนที่เขาใช้
น้องชายสาววันปล่อยให้พี่ตาพูด
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
อยู่คนเดียวเอานะ
เขาจะนวดเหมือนแป้ง
เดี๋ยวเฮาก็เฮามาไอ้เนาะ
สาววันเขาเดินทางเหนื่อยนะครับมันจะเป็นทางสูงชันมากเลย
ครับตอน มาเบิ่งรายละเอียดเนาะครับ
พี่ตาถ้าอยู่ทางนู้นน่ะจะสูงชันมากมากนะ
หลายอย่างครับ
เพราะว่าปูเพิ่นละสวยละงามเฮาเลิกกะ
ครับผม
เดี๋ยวซูม
เบิ่ง
ยังไม่
เข้าไปซูม
เฮาครับ
เห็นครับ
เข้าไป
ยังไม่เห็นพี่ตั้งใจนะครับวันนี้
ตอน
เท่าที่ผมมองเห็น
ถ้าเข้าไปแล้วก็ถ้ามีความกลัวนะครับ
ชัดครับ
เข้าไปคนเดียวมีความกลัวนะพี่ตานะ
ชัดเจนเนาะครับ ชัดเจนอยู่
เขาจะไม่ค่อยอ่านไลน์เท่าไหร่ถ้าเหนื่อยมากเขาก็ไม่ค่อยอ่าน
เบิ่งไปเนาะมาเบิ่งนะครับ
คอมเมนต์เท่าไหร่นะครับพี่น้อง
อันนี้เบิ่งโถงเจ็ดนี้อยู่ในโถงขาหึนอยู่เนาะครับ
มื้อนี้ ผมตากแดดก่อนนะครับเด้อ
ไม่เหมือนสาวนวลถ้าสาวนวลเนี่ยโอ้พูดอยู่เจ้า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 อยู่นั่นนะครับผม
เดี๋ยวเฮามาเบิ่งรายละเอียดถึง เบิ่งครับ
แม่นบ่เนาะวิตามินซีเนาะ
ห้อนห่างเนาะ
ขอบคุณทุกเสียงทุกสายนะครับ
เบิ่งสังกับเพิ่นลง
ใส่ได้ 2
ชม
รายละเอียดแต่เสา
ปี
ไปเรื่อยๆนะครับผม
ได้ครับนี่
เพิ่งไปเอามา
เสาซับเลอร์เฮาก็มีรู้จักแต่ว่า
ตอนนี้ก็ บรรยากาศก็เรื่อยๆนะครับพี่น้อง
มัน ต้องก่อนใน6 โมงนี่แล้วล่ะผมว่า6โมงเสาร์นี่
ของพี่ใช้ตัวอย่างจ๊ะ อ๋อ
เดี๋ยวมี5
นี่อันนี้ก็ลุงนะครับ
ผมเห็นมันเป็นยี่ห้อใหม่ผมก็เลย ยังบอกกล้าใช้
เดี๋ยวขออนุญาตทุกสองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมนไอ
ก็เลยเอาตามพี่ๆเขาเห็นพี่นั่นเองนะครับ
เดี๋ยวเบิ้งนิ่งๆก่อนประมาณสัก
ถือว่าเป็นประสบการณ์งานช่างที่
2-3 นาทีเนาะครับ
ช่างจอยนี่น่าจะเก็บมานะครับ
สูงห่างของพ่อปู่เนาะ
หลายปีนะครับกว่าจะทำได้ขนาดนี้นะครับ
เบิ่งดูมันเป็นแนวเลย
เลขโพนะครับส่งหัวใจบวกมาให้นะครับขอบคุณครับ
มันละงามคือตาเห็นอยู่ ระดับชั้นชำนาญการ อายุทำงานกว่า
สองปีก่อน
ขาดลงรายละเอียด
เอามาขอดูมุมนี้นะครับของนายช่างจ่อยนะครับ
เยอะ มีศิลปจะละเอียดขึ้นมาละเอียด
ผู้ชำนาญงาน
งานนี้
ครับ
นะครับผมแป๊บหนึ่ง
สร้างไปนะครับ
เป็นสูงท้ายห่างของพ่อปู่เนาะครับ
ขออนุญาตนะครับ
สามารถถ่ายทอด
คุณ
ชั่วลูกชั่วหลานนะ
พี่เพื่อที่ไม่ได้
แดง
ครับในการทำงาน
เบิ่งก็
สังคุง
ครับ
จะมีหลาน
นะครับ
เดี๋ยวเบิ่งท่านได้เบิ่งอีกกันละพามาให้เบิ่งอีกครับ
ชายคนหล่อคนหนึ่งนะครับลูกเจ๊ทมนะครับจะอยู่เฝ้าร้านแล้วก็อยู่กับยายซ้ายนะครับ
นี่ครับโฉงใจท้องของพ่อปู่นะครับนี่
2,059 ไลค์นะครับ
เริ่มเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ
หลานชายคนนี้จะ เป็นคนเงียบๆนะครับไม่ค่อ
เป็นเรื่อยๆครับ งามคือตาเห็นบ่ครับ
ยพูดหรอกเขา
ว้ายมันก็งามมาแล้วเพื่อว่ามันงาม
ถ้าถูกใจเขาก็ยิ้มถ้าไม่ถูกใจเขาก็ชอบเดินหนีนะครับเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดหลานชายคน
โอ้ย มันก็งามซำนี้แล้ว
น่ารักเนี่ย พี่ตา
แค่ผมก็ยังว่างามอยู่
แต่
ดูการซ้อนเกล็ด
ขนาดเห็นของจริง
ถ้า
นะครับ
แท้ๆ
ออกกล้อง
ขนาดที่เจ้า
การซ้อนเกล็ด
ออกอะไรเนี่ยเขา
ยังเห็น
ของช่างจ่อย
เดินหนีอย่างเดียว
เจ้าก็ยังรู้สึกว่างามอยู่
ช่างดำร้องเพลงให้ฟังหน่อย
นั่นแหละเขาจะอยู่กันสองคนนะครับ
ครับ
FC ขอมา
ผม เป็นคนดูแลร้าน
โอ้ ร้องไม่เป็นครับ
ถ้า บ่าวต่อยกับสาววันออกไปที่อื่นเขาก็จะอยู่กับยายเขา
เขาก็เบิ่งไปน้ำกันนะครับ
เงื้อเงื้อนั่นแหละ
มักสองเลือกก็เอาครับกดไลค์กดแชร์เฮ็ด
นานๆครั้งยายก็ชอบใช้เขา
แต่ละสองมาบ้านลุงพลนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านครับ
มานี่หน่อยเขาชอบคนพูดเพราะๆกับเขานะพี่ตา อายุเท่าไหร่แล้วหลานชายนะครับหลานชายก็จบม .3 ปีนี้นะครับ
เอาตอนนี้ครับขออนุญาตตัดกล้องมามองลุงพลครับ
ตอนนี้ช่างจ่อยได้กินข้าวหรือยัง <laughs>
จบม .3 ปีนี้ก็จะประมาณ 15-16 ปีนี่นะครับ
รู้สึกว่าจะยังไม่กินนะครับ
แล้วเอ้าสวัสดีครับพี่บ่าวต้นคนหล่อนะครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับบ่าวต้นคนหล่อนะครับผม
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วนะครับ
นี่ครับพี่บ่าวต้นนะครับมาไกลหัวใจสู้ครับ หัวใจหินนะครับผมบ่าวต้น
ดูลวดลายการวาดลวดลายนะครับ
ของผู้สูงคนเด้อบ่เว้า เพราะว่า
รถนอนะครับ
ดูเพื่อนกรีดนะครับ
จอห์นมณีนะครับผมส่งหัวใจบวกๆมาครับผม
เดี๋ยวดู การกรีดลวดลายนะครับ
มาเบิ่งไหมครับนี่ความ
ยังเด็กอยู่
เป็นลักษณะ
สวยงาม
แต่ตัวสูงกว่าบ่าวต่อยนะครับ
การใช้เหล็กแหลมนะครับในการกรีดนะครับ
ถึงจะยังเด็กแต่ตัวสูงกว่าบ่าวต่อยบ่าวต่อยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผม
มีการพรมน้ำนิดหน่อยแล้วก็กรีดนะครับ
คนที่จะหมดความสูง
เบิ่งครับความสวยงามของ
ได้ก็อายุประมาณ20 นะครับแต่
มันเป็นศิลปะปราณีตงดงาม
ก็เริ่มติดราย
เขาจะตัว
นะครับ
ละเอียดกำลังเมียนเฮาเมียนเฮาเลยครับติดกับตอนแรกที่ยังไม่เห็นครับ
ผอมๆสูงๆนะพี่ตา ทำไปเรื่อยๆเขาจะลวกส่วนตัวของเขานะครับมารายงานตัวด่วนไม่เห็นเลยนะครับยังไม่เห็นพี่ลอมเลยตอนนี้นะพี่ตา
เบิ่ง นี่
อ่ะ
คิด
คุณแดนจะคุณจะออกไป
ฮอดนะครับคิดฮอดพี่ลอมนะครับมัว
ให้ไทยบ้านนอกก่อนนะ
ลวดลาย
แต่
ไปกดแล้วเข้ามาอีกทีนะพี่นะ
เป็นแบบนี้ครับห่าง
นั่นกันเมื่อคืนนี้คุยกัน
ทิ้งกันไปไหนเด้อ
ทางซ้ายมือนะครับ
ดึกดื่นสงสัยจะตื่น
อยู่ด้วยกันก่อนเนี่ย
ไปหาหมอบอกว่าไปหาหมอนะครับวันนี้
<laughs> สนุกสนานนะครับบรรยากาศหน้างานนะครับ
พี่ลอมนะครับ
นี่ครับ
สภาพสิ่งแวดล้อมครับ
นะ
มาเบื้องมุมนี้นี่ตอนที่ยังไม่ทันได้ลงรายละเอียดของหางพ่อปู่เนาะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับ
ชมไปเรื่อยๆนะครับทักทายกันมาเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้อง
แตกต่างดีครับ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับ
มา
เบิ่งครับ
ชมนะครับ
ครับพร้อม
ค่อยๆเบิ่งรายละเอียดไปเนาะครับ
ไปก็ไปด้วยกันด้วยนะครับผมว่า
ความก้าวหน้าของพ่อปู่
เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะจ๊ะ
ถ้าอยู่คนเดียว
พามาเบิ่ง
นะพี่ตานะครับผม
คุณไพบูลย์เข้ามากดให้แล้วนะคะ
ไปหาหมอนะครับเมื่อเห็น
ขอบคุณนะครับคุณไซเนอร์มุมนี้แหละนะคงจะได้เห็นการทำงาน
เมื่อคืนนี้บอกว่าไปหาหมออยู่นะครับผม นอนก็นอนดึกด้วยเมื่อคืนนี้
ของช่างจ่อยชัดมากๆครับผม
โอเคครับ
ค่ะ
เชษนะครับช่างจอยร้องเพลงหน่อย
คุณพี่ ไรพรบอกว่าสวัสดีค่ะแอดแวะมากดให้นะคะ
เดี๋ยวให้แอดอดิศรร้องเพลงให้ฟังนะครับทุกคน
เมยมีเมยก็
อ๋อเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆครับ
โอเค
แอดหาเพลงร้องก่อนนะครับ
ไปเรื่อยๆเพื่อขายโฮมครับเห็นเมยเฮาก็เศร้าครับ
คุณไพบูลย์นะครับ เสียงใครพูด
เฮาอย่าไปฝืนตัวเองครับ
ดังเบาๆหน่อยตกใจ
เจียวเจ้าเจียวเจ้าอยู่เนี่ย
ผมอยู่ใกล้ๆกับ
ขอบคุณนะครับบ่าวต๋อยขออนุญาตลงคลิป
ตอนนี้เสียง ช่างดำกำลังกบพวกเรานะครับ
แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบพระคุณนะครับที่แวะมาชมบ่าวต๋อยกกอกครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เพื่อนเป็นแอคใหม่ของ ไอกะอีนะจ๊ะ คุณสไตเนอร์ศิลปะที่ออกมาจากจิต